สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องปองปายเมิดสุขุสุคนอยู่เมืองนอกและอยู่เมืองนา
ดีมากนะ พี่น้องที่หัว หมด
มื้อนี้ก็ไปเข้าป่าหาหน่อไม้คือเก่าไปหาหน่อไม้หาเก็บเห็ดพี่น้อง
เอาคนเชโน่แล้วกระปะเลย
มื้อนี้ไปหาหน่อไม้หาเก็บเห็ด
ปะแล้ว
พากัน เลาะป่า
ปะแล้วปะแล้ว แต่เฮ็ดหาว่าปะแล้วจนหนูพูดมาจนหนูเปลือกมาแล้ว ปงได้กะแล้วนะบอกปงปงอะไร เห็ดขาว เห็ดขาว
สบายดีพี่น้อง ตอนนี้กำลังกลับเมืองหลังจากมาแต่หาหน่อไม้ ก็ได้หลายเติบเด้อพี่น้องมีแต่ยอดใหญ่ๆพี่น้องหน่อไม้บงเด้อพี่น้อง มีแต่หน่อขาวๆเด้อพี่น้อง หน่อขาวๆยอดขาวๆ
ไปกับน้องสาวคือเก่า
ไปกับน้องสาวคือเก่าไปกับเจมิดพี่น้อง ไปหาเห็ดพร้อมแดดแห้งมื้อนี้พี่น้อง แดดอีหลีอะลอแล้วก็สิพากันไปลงเก็บผักบุ้งพี่น้องในตอนหน้านี่แหละ จอดแล้วก็สิพากันลงเก็บผักบุ้งพี่น้อง
แต้ เต้งหาดอกไม้เด้
ก็นั่งรถ
โอ้ย
หาหน่อไม้
ง่วงกินผักบกเลย
หาเห็ด ยังอยู่ดอกมันยังบ่กินดอก ยังบ่กินยังบ่กินมันยังหลายอยู่ดอก
เอาเฮ็ดอยู่หันด้วย
โอ้ยบ่มีดอกแดดปานนี้ บ่มีดอก
มันมีเหมือนกันนี่ มึงมึงคอยในใจกูสิโดดลงนี่คอยนี่
เออ มีการโดดอีกเด้
เสียนะจะมันกระลุด
โอ้ยแต่มันสิหล่นเอื้อยมันอยู่ในนี่อยู่เอื้อย
เจาะนี่ ห่มนะคนกันเนาะ ห่ม เออแต่ถ้าว่าพวกของแม่เขาเขาห่ม
สิบ่เก็บนำหมู่บ่
เพราะ
อ้าวรถไปจอดไว้อยู่ห่มแล้วกัน ลงหมดแล้วสุโตก็
ได้ทำกบไปจอดห่มนะเฮ้ยบนงัวค่ะ
อืม โง่ไป
ไปแล้วเดี๋ยวมีเตียงนาครับพร้อมไปแล้ว
แล้วกระต่ายไม่หมด
สิลงเก็บ ลงดินน้ำเป็นลงเก็บผักบงพี่น้อง ลงหนองพี่น้องลงหนองจะ จะพาพี่น้องไปเบิ่ง เจมีดพี่น้อง อืม เก็บผักบุ้งกันพี่น้องมาแต่หาเห็ดหาหน่อไม้ล่ะกะ ลงเก็บผัก เก็บผักบงเด้อพี่น้องเก็บผักบง
โอ้โหบริงามกัน
พุ่นนะโหอึดกับพุ่นน่ะลอยอยู่ แหวเอาในหน้าพอของฮะเด้ แหวบ่ ฮะ เจมีดพี่น้องลองแกะผักบง
ผักบุ้งพี่น้องเอ้ย
ผักบงธรรมชาติพี่น้องผักบงเกิดเองอยู่ ป่าอยู่ดงผู้ได้นี่ฮะ กะไม่ได้เกิดเองกะคนมาปลูกหั่นแหละโอ้ยใส่ถือเกิบให้อยู่
เรื่องของเธอเงิน
บ่ได้ ปะว่าอยู่นี่อีกวะ
งามบ่ได้ขั้น ขั้นหนัง
อยู่มันลงอาบน้ำลงมาฮะเดี๋ยวมันลงลุยน้ำเลย
ประมาณ
เดี๋ยวจะไปลาดหนาเขาเจ้า ป้าลูกหวกนั่นฮะ ลูกหวกก็มี เอาเอา
แฉะเลยนะ ไปเก็บไปด้วยเก็บ
เก็บอีหยัง
เจอเก็บ
โอ้ยไว้หันแหละมากกะจังเอา
ไปเก็บผักบุ้งเรื่อง นั่นนั่นนั่น
อยู่ในก็มีนะผักบงฮะ
มี
อืม
ชุดเหล่งเลย
พี่พี่น้อง พากันเก็บผักบง
เฮ้ยมาทางนี้เฮ้ยไปสิเก็บนี่ มานี่ เอาเอียนี่พวงมึงเข่ากล้อง พวงจะเข่ากล้องเรื่องเรื่องหมดจ้ะ
อืม
บอสจะมามันสิดัง
ขึ้นมาพี่เฮ้ยมันลายเฮ้ย
วิธีกระไรคือกันมาพี่
ลูกเขียดเนี่ย เขียดยังไง
ไปเบิ่ง ทางพี่พี่น้อง สิพาหลัดไปเบิ่งพระเจ้า ไปเบิ่งเจมีด เก็บผักบุ้งพี่น้อง เทเก็บผักบุ้ง ฮ้อนอีหลีแดด พาเก็บผักบุ้งพี่น้อง เอามือกิแกงหน่อไม้
จะลงมาเก็บอยู่แห้งเลย
เขาก็เก็บคือกันหั่นแหละเขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นเขาเก็บ คือกันกับเฮาหั่นแหละ เก็บผักบุ้งพี่น้องน้อง เป็นน้องเป็นห้วยผักบุ้งห้วย ผักบุ้งห้วยผักบุ้งผักบุ้งหอง
เอ้ยน้ำขั้นนะ เจ้าไปเห็นยัง
ไปพัดกิน
ดี ดี มันถามว่าเอาไปเห็นยัง
<laughs> เอาไปเกลือกระต่าย เอาไปพัดกิน แดดอะไรพี่น้องวันนี้แดดแดด แดดแห้งแห้ง พากันไปเก็บผักบงพี่น้อง ได้หลายบ่เฮ้ย เฮ้ยมีได้หลายบ่ อืมงามมาเลยพี่น้องผักบงกะ ผักบงไร้สารพิษพี่น้อง แบบธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ แต่ละปีก็สิมีสิมาเอาแต่อยู่นี่แหล้วพี่น้องเอ้ย ยามแล้งมันก็ตายหมดแต่พี่น้องเพราะว่ายามฝนมันก็ป่งขึ้นมา เวลาไปหาเห็ดก็สิมาแวะเอาแต่เก็บอยู่นี่แล้วผักบงอะหลาย หลายหลายเด้อพี่น้องเอ้ย
ไม่ยังเฮ้ย
สบายดีพี่น้องป้องปลายเมิดสุขุสุขคนอยู่เมืองนอกและเมืองนามื้อนี้ก็ สิมา แต่งผ้าขาวย่อให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวกมื้อนี้ก็ไปหาเห็ดปวกมาพี่น้อง มื้ออื่นก็สิไปแต่เช้ามื้อนี้ไปบ่ทันเขาได้น้อยเดียว ไปบ่ทันเขาพี่น้อง แต่งผ้าขาวก่อนพี่น้องเอ้ย คุณพ่ออยากกินข้าวแล้ว มาพี่น้อง วันนี้ก็สิมาแต่งปลาขับพากันเมื่อกี้พากันล้างเห็ดปวกแล้วก็ลืมเนาะล้างเห็ดปวกลืม แจ่วได้ตำแล้วบอก
เรียบร้อย
ไปย่อไป แต่งผ้าขาวมาพี่น้องย่อให้ พ่อใหญ่พ่อใหญ่หิวข้าว
ใช้อันจะเขาอาบน้ำนะ
ทีนี้
ไปใช้ที่เวนเขา
จักน้ำเพิ่น
เอามาปลดในตัวหน่อยฮะมันเต็มเลย
ป้ากระป๋องแล้วพวกเขา
กาสิพาพี่น้องไปกินข้าวก่อนพี่น้องกินแกงเห็ดปวกพี่น้อง วันนี้ได้เห็ดปวกแล้วก็มีหนึ่งปลามี เห็ดปวกมีขวดจีไปคูดแมงจุจีกับพี่น้องเอ้ย สิพาพี่น้องไปเบิ่ง แล้วมีอีหยังก็ข่าหรือคิงอันเนี้ยยอดข่ายอดคิงพี่น้อง
ขายอดขา
เดพี่น้อง นี่ ก็มีหนึ่ง มีหนึ่งปลาไปหามาพี่น้องแล้วก็แมงกุจี แกงเห็ดปวกพี่น้องแล้วก็หนึ่ง ผักยอด ยอดข่าพี่น้อง ยอด หัวข่าแล้วเนี่ย
อืม
หัวข่ามันยังบ่เปื่อยไปจักเนี่ย ไปย่อไปย่อไปพ่อใหญ่แห้งหิวอยู่ไปไป
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเนี่ยลูก
สบายดีพี่น้อง
อันนี้คือเจมีจ้านี่หลาน
ไปดี
นี่ลูกหลาน นี่จ้าสบายดีนะลูก สบายดีเนี่ย สบายดีลูก เพื่อนนี่ก็จะมีลูกมีหลานหลายเพื่อนนี่กับพี่น้องเอ้ย เพื่อนนี่มีสิบสองคน แม่มีลูกสิบสองแม่เป็นนางสิบสองเริ่มจากนางสิบสองก็เริ่มมีลูกมีเหลนมีหลานขึ้นมาก็เป็นเพื่อนเพื่อนนี่ก็ตกอยู่ประมาณยี่สิบกว่าคนพี่น้องในเฮือนหลังนี้
ปะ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 ลูกปะปะปะ
อันนี้ก็ หลานไพ่นี่ก็เหลน มีเหลนแล้วอันนี้ก็มีหลานอันนี้ก็หลาน อันนี้หลานผู้เซ็กซี่อ่ะพี่น้อง
แบ่งมันมากินเลย
นี่แมงไหวแห่งข้าวทอดลอยทาบอย
เออก็เอาโหลด
มากินข้าวน้ำพะใหญ่ก่อน
ก็เอาโหลดไปส่ง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำพะใหญ่
ใช้กุญแจอีกไหม
คนแจ้ก็อยู่กับซ่าหมากไม่ใหญ่ อยู่กับซ่าหมากไม่ใหญ่เนี่ยเอามามามา เอามากินข้าวอ้อ
อ๋อไปกินข้าวทำยังไงไม่รู้
มาไปไปกินข้าวน้ำพะใหญ่
เดี๋ยวเต็มเต็มคำเก่าอ่ะ
มากินข้าวมากินข้าวเข้าไปกิน หนังงามๆกินข้าว หลานกับพ่อใหญ่
ย่อมือกันนะ
นี่สบายดีกล้องเอิ้น
ย่อมือ
บายดี
ตาลุงกินข้าว
กินข้าวเด้อพี่น้อง
พาลุงกินข้าว
ข้าวเด้อ กินแกงเห็ดพี่น้องแกงเห็ดนี่
แกงเห็ดกับปลา
กับแมงกุดจีหนึ่งพัก
จุกจี
นี่มีแต่ศาสตร์แม่ใหญ่สานพี่น้องงามบ่ ศาสตร์แม่ใหญ่เราสานศาสตร์ศาสตร์กาแฟ เต็มเฮือนเลย ไผมีขยงขยะก็เก็บมาให้แม่ใหญ่อันนี้เด้อแม่ใหญ่นี่เราสานศาสตร์ แม่ใหญ่นี่เราเอาซองกาแฟซองขนมพี่น้อง
อ่ะนางค่ะแม่จะได้แม่มาเอา เก็บเอาเครื่องมาก่อน
เฮือนนี่มีแต่ซองมีแต่ขยะเอาเอาดีไซเคิลคุณแม่เป็นดีไซเคิลคุณแม่มาเฮ็ดขยะใหม่ นี่ค่ะคุณแม่กำลังแต่งขันบูชาพระจ้า นี่จ้าหลานจ๊ะเอ๋ <laughs> จ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ลูกดิ จ๊ะเอ๋ลูก ทั้งหมดสาวคนในเฮือนนี่พี่น้องจ๊ะเอ๋ลูกเอ๊ นี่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  สาวคนพี่น้องอยู่เฮือนนี่ ศาสตร์ก็ได้ประมาณนี่แหละแม่ใหญ่เราสานพี่น้องเมืดมือเมืดเว้นประเทศยังสานแต่ศาสตร์ จ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋ลูกจ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ ตะเอ น้องอามน้องอามลูก คอยเป็นลูกคนที่ห้าพี่น้อง ในเฮือนแม่มีลูกสิบสองคน นางสิบสองเด้อจ้าผู้ใดอยากเห็นผู้ใดอยากฮู้มาเบิ่งเด้อจ้านางสิบสองอยู่บ้านบัวคำ สมัยตะกี้เพิ่นบ่มียาคุมพี่น้อง นี่พ่อใหญ่อันนี้แม่ใหญ่
มาแม่แม่ทาแม่แม่แป๊บนึงแม่ใส่ส่งก่อน
เอามามาพี่อยู่น้ำลุงลูกอยู่น้ำลุงจ้ามาลูกมา อยู่น้ำลุงมาลูกมา มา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 บ่เป็นมาบ่เป็นลุงกับบ่เอาปล่อยให้มันให้ อันแน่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 มาลูกมาลูกมา มามาอยู่น้ำลุงมาอ๋ออยู่น้ำลุง อืมอืมมาลุงเอาลุงเอาเองอย่าให้อย่าให้ลุงจะอุ้มเอาไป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  ไป
เลยน้อง
พูดกินข้าวกัน หาเบิ่งเบิ่งมันอยากกิน นี่ ตาตาตา
สบายดีพี่น้อง
นี่
ข้าวเด้อ
อันเด
สบายดี
อ่ะอยากกินข้าวเด้อ
ข้าวกับปลา
พี่ขอกับปลาแมงกุกตี
<laughs>
แข็งว่ะแล้วก็ยัง
หัวข่า
หัวขาพี่น้อง
ยอดข่ายอดข่า เออยอดข่าปลาลูกปะ ยอดข่าแล้วก็ลูกข่า
ว่าย่อ ว่าคาแต่สิ
หัวข่า
พี่น้อง
ยอดข่าเอา เอาเอานี่ให้เลยอยากไปน้ำเราจะได้ไปส่งร้านแล้วพี่น้อง
เจริญ
อันนี้นางมีดนางมีดจะไปส่งร้าน
แม่นไปใส่นี่
จักแม่มันลงไปตลาด
ไปลูกป่าป่ะ
นางมีด นี่ สามตายาย สองเฒ่ายายตาอาชีพเฮ็ดนาอยู่ที่บ้านนอก เลี้ยงหลานพี่น้อง เลี้ยงหลานมีแต่เลี้ยงหลานเลี้ยงเหลน ลูกสิบสองคนมีแต่มีแต่ของฝากมาจากเมืองกรุง เลี้ยงลูกเลี้ยงเหลน มันใหญ่ก็เลี้ยงซุข่อยแล้วก็มาเลี้ยงลูกอีกเลี้ยงหลานอีก เดี๋ยวมื้ออื่นสิไปหาเห็ดปวกแต่เช้า สิพากันตื่นแต่เช้าไปตั้งแต่สี่โมงเช้าพู้นโลด ปัญหาคือเจมี่สิตื่นบ่ฮะ หามาเห็ดปวกพี่น้อง ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง สิไปกินข้าวก่อนหิวข้าวแล้ว อืม
ต้องขี่ไปใส่กูเอาตารางเด้อ
หือ
โอ้ยไปหันแบบ ต้นก็บ่ได้บ่เอ้ย
เดี๋ยวไป เดี๋ยวต้องตาราง
นี่ก็คือเฮือน เฮือน เฮือนนี่ปูสาดแม่ใหญ่สาน แม่ใหญ่เก็บของเก่า ซองขนมซองกาแฟ รีไซเคิลเป็นอั่น เป็นเสื่อภาษาไทยเอิ้นเสื่อภาษาลาวเอิ้นสาด ภาษาไทยเขาเอิ้นเสื่อแม่สานเสื่อ ภาษาลาวก็แม่สานสาดพี่น้องเรียกง่ายๆก็คือแม่ตำสาด แต่บ๊ายบายลูกบ๊ายบายบายสิออกมาหน้าแล้วพี่น้องนอนหน้าอันนี้ก็อันนี้ก็เลนอีก เพื่อนนี่มีลูกมีหลาน ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามในคลิปต่อไปพี่น้อง